ถามกันนั่นเนาะ
พี่บอกนะพี่บอกเฮ้ยโทรหา
บ่ตายในเมื่อคืนซ้ำกะลีผู้ใดอยากบายกับบายผู้ใดอยากจับก็จับ
อ้าวจุอีกแล้วจุอีกแล้ว
ไอ้เครื่องเสียงมันน่ะ
ทำไมเขาจะรอมึงลูกมึงไม่มาสักที
ต้มไก่กับมีได้มื้อเนี่ย ตำบักหุ่ง
เห็นไหมพี่ปีนพี่ขึ้นบันไดเองเลย
มีหอย
กุ้ง
ไอ้พวกนั้นขาสั่นขึ้นไม่
บิดด้วยหอยบิดด้วย
ปาดหอยหน่วยใหญ่
ได้หรอก
หอยไฟฟ้า
หัก
เออ
หอยใหญ่เนาะ
มันไม่ถึงหรอก หอยบิดด้วย พี่เลยบอกว่า
อันนี้เสียเอก็มานะครับ
บิ๊กยังให้เราเลย
อันนี้พินิจครับ
สามพันสี่พันสองพันบิ๊กยังให้เราเลยเราก็
พี่วาดครับขาใหญ่แถวบ้านสวนนะครับ
เราก็ ใช่ไหมในความรู้สึกพี่นะพี่ก็บอกให้บิ๊กต้องตี น้องก็ยังเรียกเราไปช่วยทำเพราะว่า
อันนี้ขาใหญ่บางพระฮะ
ให้เราเงี้ยเนาะ แม่งไปสิบเอ็ดโมง
อันนี้ขาใหญ่อ่างศิลาครับ
พี่บอกว่าเฮ้ยงาน
อันนี้แก๊งแม่บ้านอยู่ข้างในเด้อ
งาน
คุณอ่ะ
ไปก็
กำลังนินทาช่างอยู่ฮะ
จริงๆพี่บอกให้โทรหาบีทเลยนะ
โทรแล้วเจ๊โทรแล้ว
เออ เออโทรโทรแล้วแต่บีทไปพี่
อ้าว หมดแล้ว
เบิร์ดจอยเบิร์ดขวดจอย
พี่โมโหเลยอ่ะวันนั้น
ว่างก็ไปช่วยแล้ว
บอกเลยเสียห้าพัน
ให้ไปตาม
พี่ทำงานนั้นน่ะได้หนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทไม่ถึงหรอก พันห้าได้หนึ่งแสน พี่เลยบอกว่าให้น้องมันเนี่ยแค่มา เจอเจอนี้ ห้าพันแล้ว มันไม่ได้งานอะไรเยอะแยะเดินสายลอยอะไรเงี้ย ไม่เดินไกลหมายความว่า ไม่อยากให้เอารถ
เอามาให้กันละ สองถุงเลยเหรอ เอาไปอันนี้ไปให้แม่บ้านใช่ไหม เอาไปให้แม่บ้าน
ใส่เราอะไร
เดี๋ยวเหลือเราค่อยจัดการแล้วกันเนาะ เราเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ของกำนันจาก พ่อบ้านนะครับ ใส่กรอกครับฮอทดอกครับ
มาเปิดให้ก่อนมนแคนดิ
เปิดอะไรก็ มันแค้นบ่
ทำไม่เป็นเนี่ยกดตรงไหนอ่ะ
เบาเอาก็ได้ตัวรีโมทรุ่นใหม่ไหม
เนี่ย
ให้หมดเลยครับ แบ่งกันกินเด้อจะหยาดกันเด้อ
ไม่อยากหันเอามาซีมึงดู อ๋อหมาล่าหมาล่า
หมาล่า
หมาล่านี่ไง
อ๋อมีแต่แนวแสบๆไหมเบ้ยบอกหอยไหม หอยหยังขึ้นใหญ่แท้ โอ้หอยทั้งหนีใหญ่เนาะ บนหอย กุ้ง ต้มก็มี ผมตำบักคุง ผัก
กินเห็ดเนี่ยเอาหัวไปดิ อันนึงได้
หมาล่าก็มี ครับซุ่มแม่บ้านครับ กินกันอยู่ทางในกินไปกันนินท่า
หัวไป
อ่า
แซ่บ
อย่าให้ได้ยินเด้อได้สิเข้ามาจอบใหม่เด้ออืม
มาดักข้อเลยว่ะ
อืม ไปละขอผักหน่อยขอขอบักบักทัวเคเขาเอิ้นนี่ยังอ่ะ
ผักอะไรกินกินเป็นก๋วยเตี๋ยวไป
เอาอันที่แซ่บๆนะติบัก
เอาอันไหนล่ะ
บักขะผักขะแหมผักขะจักอันหนึง
ก็ของกินเนาะ
เออนั่นล่ะแนวแซ่บเนี่ยพอแล้วพอแล้ว เพิ่นให้ละเอาออกซะนี่มันหลายแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวจะบ่พอกินกัน อืม
เอาไปโลดนู่นเยอะอยู่
เอาอันนี้ละเดี๋ยวแต่เบิร์ดได้เสียมากินมาอีกเด้อ ไปละได้ของดีแล้ว